ครอบครัวไม่ใช่เซฟโซนสำหรับเราใช่มั้ยคะ สำหรับบางคนพ่อแม่ไม่เคยถามสุขดิบ เราผิดอย่างเดียวเลยค่ะ
ก็อย่างที่ครูบอกอะค่ะ คำว่า safe zone เราปัญหาคือเราอยากให้คนอื่นไป safe zone ให้เราอะมันก็เลยทำให้เราไม่มี safe zone ที่แท้จริงอะ แต่ถ้าวันนี้คุณเป็น safe zone ในใจตัวเองได้อะ ที่ไหนก็สามารถเป็น safe zone ให้ได้ ครูเงาะพูดมันฟังง่ายแต่มันทำยากนะแต่มันทำได้ครูไม่ได้บอกว่าทำง่ายครูบอกว่ามันทำได้ ฝึกมันต้องฝึกใจตัวเองเพราะอะไรเพราะบางทีพ่อแม่อย่างที่ครูบอกเขาไม่ถามสารทุกข์สุขดิบ คุณเคยเห็นเขาถามกันเองไหมล่ะ เขาไม่ได้เป็นกับคุณแค่คนเดียว ถูกป่ะแล้วเวลาอะไรเราผิดอยู่อย่างเดียวเลยเพราะธรรมชาติของคนที่ไม่ฝึกจิตจะเห็นแต่ข้อเสียแต่ไม่เห็นข้อดีเอาวันนี้ไอ้ใครที่บอกว่าพ่อแม่ไม่ดีไม่อย่างนั้นอย่างนี้ครูอยากชวนให้พวกเราลองคิดข้อดีของเขาแล้วเขียนออกมาให้ได้สัก10ข้อ มันยากนะเพราะอะไร ก็เพราะธรรมชาติของเราเห็นแต่ข้อเสียเหมือนกัน เราก็เห็นแต่ข้อเสียของเขาเพราะถ้าจิตไม่เคยฝึกมันจะเห็นแต่ข้อเสียเป็นธรรมชาติไม่ได้แปลว่าเขาไม่รักเราพ่อแม่มาด่าว่ามึงเนี่ยทำอย่างงี้ดูคนนั้นสิดูคนนี้สิ เขาเกลียดเหรอ คนเกลียดกันนะมันดีแล้วมึงทำชั่วๆทำไปเลยมึงจะได้ชิบหายไว้ปวงไปเลยดีลูกทำเร็วๆลูกอย่างนี้เขาเรียกพ่อแม่เกลียดเราถูกไหมคะแต่ถ้าเขาด่าเนี่ยแปลว่าเขารักแต่เขาแค่ไม่รู้ลูกไม่รู้วิธีพูดเขาน่าสงสารนะ เขาน่าสงสารนะเขาอยากให้ลูกเขาได้ดีเขาอยากเป็นที่รักแต่เขาทำไม่เป็น ลูกก็กลัวเขาลูกก็ไม่อยากอยู่ใกล้ทั้งๆที่เขาก็อยากมีใครสักคนมากอดเขาบ้างมารักเขาบ้างแต่เขาทำให้ตัวเองเป็นที่รักไม่เป็นครูว่าน่าสงสารจะตายพ่อแม่ที่พูดจาดีๆกับลูกไม่เป็นเนี่ยเนาะอยากให้มองแบบนี้มากกว่านะลูกนะ